โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับแม่น้องปามี่อีกแล้วเนาะแม่น้องปามี่ก็ได้มาหน้าน้องคุดเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้อง โดยก็มาถามได้ยินข่าวว่าเพิ่นเปิดใจเนาะน้องคุดกะเพิ่นจั่งใดเพิ่นมีคนคุยเด้อบ่เนาะก็เลยมาครั้งแรกเนาะพี่น้อง โดยไปกันเลยพี่น้องไปหาน้องเพิ่นกันเลยเนาะโดยเฮาก็มาหาน้องคุดแล้วกันนี่คืออยู่หน้าน้องคุดเนาะพี่น้องโดยมากับสาวไล่สาวสายเนาะโดยเข้าไปหาน้องคุดกันพี่น้องอ่า
เด้อมาเด้อกินขนมเด้อ
โดยสบายดีสาวสายสบายดีน้องคุด
โดยสบายดี
โดยสบายดี
สาวไล่สบายดี
โดยเจ้าสำบายดีเด้
โดยมื้อนี้สาวพิณก็มาสามคนคือเก่าพี่น้อง
อ แม่นมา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 พากันกินขนมนี่นะพากัน
สามคนคือ
กำลัง
นั่งกินขนมอยู่
โดย
ว่าสิว่ากำลังกินขนมก็สิเบิดละ
อ่า
ขนมก็สิเบิดแหละ
ตูบ ตูบน้อยค่อยฮักกะฮักเอ้ยค่อยรักกะฮักแหละเนาะ
อืม
แม่น
ให้เราคอยรักฮักคอยว่า
ซีมเบิ่งในเด้อนี่
ว่ามันคอยรักคอยรักนะมันสิมีความสุขแต่มันคอยหักนั่นติมันเจ็บเนาะน้องคุณ
แม่น
ป้าจะซื้ออยู่ไสสาลายนี่แซ่บแท้
แซ่บบ่
อันนี้นะ
แม่นหวานๆเย็นๆแม่น
หวานเย็นเหนียวๆนั่นบ่ เจ้าบูดแล้วจ้ะ
ซื้อแต่เช้าพุ่นบ่สาวไลอันนี้นะขนมนี่นะ
โอ้ยขอโทษพี่น้องกะซื้อช่วงแต่เช้าพุ่นเลยครับไปตลาดเนาะ
โดย
นั่งกินเป็นหมู่น้องคุดก่อน
โดย
อ๋อ
<laughs> มื้อนี้มื้อนี้น้องคุดมีหมู่หลายเด้มื้อนี้เนาะ
แซ่บ
แม่น
เมื่อกี้เพิ่นนอนอยู่เถียงน้อยนี่ผู้เดียวเพิ่นดึงกับโทรศัพท์แล้ว
โดย โดย
ยิ้มน้อยยิ้มแย้มโทรศัพท์อันนี้ก็
เสร็จกับผู้บ่าวบ่หรือจั่งใดติ
เพิ่นสิมี อืม
เบิ่งคลิป
คิดบ่
แม่น เบิ่งคลิปอยู่เฟซ
มีหมู่มานั่งดินซี่ก็ดีคือกันเนาะนางเนาะ
เรื่องสั้น แม่น
ม่วนดีได้ล่ะ
แม่น
บ่เงียบบ่เหงาเนาะ
แม่น
อืม
อ่าได้ยินข่าวว่าน้องเปิดเพิ่นเปิดใจเนาะ
โดย
โดยมีคนคุยหรือบ่เนาะ
เหนียว
ก็มีอยู่หากบ่หลาย สองสามคน
โดย
สองสามคนบ่วะคือน้อยแท้
<laughs> คือเปิดแต่โดนบ่
แม่น
ฮะ
แต่ แต่ก่อนน่ะมีคนคุยหลายอยู่
โดย
เพิ่นแชตมา แต่ตอนนี้อะก็มีอยู่หากบ่หลาย
อ๋อ
เราก็พอได้คุยเพราะว่าบ่เหงาแล้วเนาะ
แม่นแม่น
อืม
อ๋อ คุยคุยส่วนหลายนี่ ไทยหรือหรือหนุ่มลาว
ทางฝั่งไทย
ฝั่งไทยเนาะ
แม่น
ฝั่งลาวก็มีอยู่บ่เนาะ
ก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ติดตามมาจากช่อง YouTube เดะ
อ๋อ อือๆ อ๋อ น้องอายุจักปีแล้วนี่
อายุยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปี อ๋อ
โดย
โอเค น้องก็เป็นผู้สาวเนาะบ่แม่นแม่ฮ้างเนาะ
แม่ฮ้าง
แม่ฮ้างบ่
โดย
อ๋อ เอื้อยก็เพิ่งมาครั้งแรก เอื้อยก็เลยบ่รู้นะว่า
โดย
เพิ่นเป็นแม่ฮ้างหรือผู้สาวเนาะโดย
โดย
มีลูกแล้วบ่เนาะหรือว่ายัง
บ่มี
อ๋อ ได้เลิกกับแฟนจักปีแล้วล่ะเนาะ
ก็ประมาณปีแหละ
ปีหนึ่งเนาะ
โดย
โดย เพิ่นก็คนในบ้านบ่
บ่
อ๋อ คนนอกบ้าน
แม่น คนละเมืองอีก
โดย อ๋อ คนละเมือง
เพิ่นอยู่เมืองไชภูทอง
อ๋อ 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 ได้ยินข่าวว่าน้องไปไทยเนาะ น้องได้บัตรพาสปอร์ตแล้วบ่
ยัง ยังบ่ได้เฮ็ด
ยังเนาะ
แล้วข้าวพู้นแหละจั่งสิเฮ็ด
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้ อั่น ยังบ่แล้วข้าวเดะ
โดย
ยังบ่เฮ็ด
ได้งานแล้วบ่เนาะ
ยัง
ยัง
แม่น แล้วข้าวพู้นแหละ
อ๋อ
จั่งสิหางานเดะ
น้องไปน้องคิดว่าน้องสิเฮ็ดงานอิหยัง น้องตั้งใจสิไปแต่แรกแรกหั้นนะ
ยังบ่รู้เลย แต่แบบว่า
อ๋อ
อั่น ให้ฮอดมื้อแบบที่เราเฮ็ดบัตรแล้ว แล้วก็จึ่งแบบถามเพิ่นหั้นนะ
อ๋อ
เราก็จั่งไป <coughs> คันแบบว่าเราสิไปโลดบ่มีงานก็
อ๋อ
จะสิไปจั่งใดนะ มันบ่แม่นบ้านเราเมืองเราเดะ
อ๋อแม่นแม่น
เราก็ยังบ่รู้ และก็ต้องแบบว่าเฮ็ดบัตรแล้ว
โดย
แล้วก็ต้องหางานได้เราจั่งค่อยไป
โดยแม่น ถ้าไปบ้านเพิ่นบ่มีงานนี่ก็ลำบากเดะเนาะน้องเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราต้องอยู่ต้องกินเนาะ
แม่น ต้องมีค่าใช้จ่ายหลาย
โดย
บ่คือบ้านเราเดะ
แม่นแม่น
ต้อง อั่น แบบว่าเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วก็เพื่อบัตรออก ก็เพื่อหางานได้ก็คือสิประมาณสิ้นปีนี้พู้นแหละ
อ๋อ
เบิดปีนี้ท้ายปีพู้นแหละจั่งสิได้ไป
อ๋อ อยู่บ้านน้องนี่น้องเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
บ่ได้เฮ็ดหยังเดะ เลี้ยงวัว เกี่ยวข้าว
อ๋อ
คันเขาซุมเราไปเกี่ยวข้าวเลี้ยงวัว
หรือว่ามีธุรกิจอิหยังเฮ็ดส่วนตัวในครอบครัวจั่งซี้
บ่ บ่
อ๋อ
มีแต่เฮ็ดนานี่แหละ
เพราะว่าอยู่บ้านน้องส่วนหลายเขาเจ้าเฮ็ดเตาแม่นบ่
แม่น
แม่นเฮ็ดเตาเนาะ
ก็เฮ็ดอยู่ แม่น เฮ็ดพวก เฮ็ดโรงงานเตาประหยัด
แม่นแม่น
แม่น เพิ่นเฮ็ดแต่น้องบ่ได้ไป
อ๋อ
บ่มีไผเบิ่งวัวช่วยแม่ บ่มีไผเกี่ยวข้าวนำเพิ่นเดะ
อ๋อ
ก็เลยแบบบ่ได้ไปเฮ็ด
อ๋อ มื้อนี้ก็เพิ่นบ่ได้ออกมานำเนาะพ่อแม่เนาะ
แม่น แม่เพิ่นออกมาแต่เช้าพู้น แล้วก็เพิ่นเมือแล้ว
อ๋อ
ยังแต่น้อง
อ๋อ
น้องก็เดี๋ยวจักหน่อยก็ไล่งัวเมือแหละ
อ๋อ
เมือก็เมือเฮ็ดเวียกเรือนอีก นึ่งข้าวล้างถ้วย เกือหมู เกือเป็ด เกือไก่อยู่เรือนเดะ
อ๋อ อ๋อ น้องมีพี่น้องจักคนนี่
ตอนนี้ยังสามคน
อ๋อ พี่น้องสามคน น้อง น้องนี่เป็นคน คนโตบ่
บ่ มีอ้ายอีกคนหนึ่งกับมีน้องคนหนึ่ง
อ๋อ น้องเป็นคนกลางเนาะ
แม่น
อ๋อ โอเคโอเคน้องเปิดใจแต่ว่าใจคุมื้อนี่ก็มีคนคุยแล้วหรือว่ายัง
มี มีอยู่ เพิ่นทักมาเล่นนำเดะ
อ๋อทักมาดินนำ
ก็มีอยู่ แม่น
โดย
ก็มีหากบ่หลาย พอแบบพอคุยพอบ่เหงาหั้นนะ
อ๋อ อ๋อเป็นจั่งใดก็คุยกันแล้วก็โอเคอยู่บ่
ก็จักสิว่าจั่งใด ก็แบบเราก็ยังบ่ฟ้าวตัดสินใจหั้นนะ
อ๋อก็ลองคบไปอีกซะก่อน
ก็เราก็ต้องแม่น ก็ต้องคุยไปอีกก่อน เราบ่ฟ้าวตัดสินใจเดะ
โดยน้องไอ้คบนี่ประมาณอายุจักปี
อายุซาวห้าหาห้าสิบ
อ๋อห้าสิบลงมาซาวห้าเนาะ
แม่น
โดยอ๋อสรุปแล้วสรุปแล้วหัวใจน้องนี่ยังว่างเนาะตอนนี้เนาะ
แม่น
โดยยังบ่มีคนจอง
โดย
หนุ่มๆยังมีโอกาสอยู่เนาะพี่น้อง
แม่น
โดยโอเค ถ้าน้องสิคบนี่สิคบคนทางใดน้อง
ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้
ลาวก็ได้ ไทยก็ได้ ต่างประเทศก็ได้
อ๋อ
บ่แบบบ่จำกัดหั้นนะ
บ่จำกัด
แม่น
ขอแต่ว่าคุยกันรู้เรื่องเนาะ
แม่น คุยกันแล้วอั่น
โดย
แบบว่าเข้าใจกันหั้นนะ เราก็คบได้
อ๋อ
คันคุยกันแล้วบ่เข้าใจกันก็คือว่าหั้นแหละ
อ๋อ ไทยก็ได้ลาวก็ได้เนาะ
แม่น
โดยโอเคโอเคโดยโอเคนะน้องคุดน้องคุดกะเพิ่นกะบ่ได้เลือกเนาะพี่น้องเนาะคนทางใดเพิ่นกะรับได้เบิดคุยได้เบิดเนาะ
คุยได้เบิดคุยได้เบิด
โดย
โดยก็
ขอจะจริงใจ
ขอแต่ความจริงใจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะโอเคเพิ่นว่าคุยกันรู้เรื่องเพิ่นก็โอเคเนาะโดยเพิ่นก็ต้องการคนมาดูแลครอบครัวเนาะแบบว่า
แม่น
ภาษาพาหา
จริงใจพาสร้างพาหาพาเฮ็ดเนาะพาครอบครัวแบบก้าวหน้าแหละเนาะโดย
แม่นโดย
จั่งซี้แหละเราผู้หญิงเราก็อยากได้เนาะอยากได้คนที่แบบว่าพาเฮ็ดพาสร้างพาหาเนาะน้องเนาะ
โดย
โดยผู้หญิงทุกคนก็อยากได้แบบนี้อยู่แล้วหั้นนะ
แม่น
โดยโดยเนาะก็
เออ โดยคือว่าเนาะน้องคุดเจ้ากันเนาะ
โดย
แบบตั้งแต่เปิดใจมานี่ก็คือว่าแหละคนคุยก็มีอยู่หั้งแต่ก็มีหรือว่าคนที่แบบว่าจริงใจกับเจ้าแบบแน่แน่นกับเจ้าตอนนี้นะ
โดย ยังแบบ
ยัง
อ๋อ
แม่น ก็ยังแบบ ก็ยังคุยกันไปเบิ่งก่อน แบบว่าบางทีก็แบบเราก็ยังบ่มั่นใจหั้นนะ
อ๋อ
เราก็ต้องแบบได้คุยกับไผเพิ่นก่อนเรื่อยเรื่อยแบบ เราก็คุยบางทิศสองทิศเราก็ยังบ่ฟ้าวว่าตัดสินใจว่า เออ คนนี้แม่นหรือคนนั้นแม่น เราก็ยังบ่ว่าหั้นนะ เราก็ต้องแบบคุยกับเพิ่นไปเบิ่งก่อน
อืม อืมอืม
ถ้าว่าแบบว่าอยากคบหรือว่าจริงใจแท้เราก็ต้องแบบใจเย็นเย็นหั้นนะ แบบบ่ให้ใจร้อน แบบค่อยคุยกันไปเรื่อยเรื่อย เบิ่งแบบเราก็ยังบ่รู้นิสัยเพิ่น เพิ่นยังบ่รู้นิสัยเรา เราก็ต้องแบบว่าคุยให้มันรู้นิสัยใจคอกันก่อนแบบนี้นะ
อืมอืม
จั่งตกลงกันได้เนาะน้อง
แม่น
โดย
อืม แต่ความผูกพันในหยังกันก็ค่อยว่ากันทีหลังเนาะ
แม่น
อืม
อืมอันนี้เราคนอยู่คนละที่ไปเรียนเลยเราคุยโทรศัพท์มันก็ยังสรุปให้บ่ได้ว่าความรักความรักนี่มันสิสวยงามแบบใดเราก็ยังบ่ฮู้เนาะ
แม่น แม่น แม่น
อืมอืมอืม
อื ม
หากที่แน่ๆก็คือความรักก็สวยงามอยู่
แม่น
หากแต่ทางน้องคุดยังบ่ทันตัดสินใจอยู่
<laughs> แม่น
เอ้
โดย
อแม่พี่น้องเอ้ยคือทางสาวพิณนี่ก็ผู้เนาะเจ้าเนาะถือว่า
มือใหม่พี่น้อง
มือใหม่แม่พี่น้องเอ้ยก็
ฝากฝากอันติดตามให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง
เออคือสาวพิณก็มือใหม่ยังแบบยังบ่ชำนาญเรื่องคำถามทั้งผู้สาวเนาะ
โดย
แม่น
โดย
ก็คือทางให้ทางสาวไล่มาซอยเป็นมือครัวให้เพิ่นว่าซั่น
<laughs> ต้องมาเรียนรู้นำสาวไลก่อนพี่น้องเอ้ย
โดยมือครัวนี่ก็จักสิตบซ้ายตบขวาบ่ฮู้แล้วจักไผสิตบทางใดแม่พี่น้องเอ้ยสาวไล่ก็พอสาวไล่เนาะถูๆไทยๆไปคือกันเนาะน้องคุด
โดย <laughs> โดย โดยโดย
โดย
อืมต้องอาศัยทางน้องคุดนี่แหละช่วย
โดย
ดึงค่อยตอบให้นำหั้นนะ
แม่น
โดย
อ่าช่วยๆเอื้อยเพิ่นนำแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะน้องคุดอ่าคือทางสาวพิณเนาะแม่น้องแปมมี่นี่เนาะยังบ่เคยมาหาเพิ่นจักเทื่อบ่
โดย โดย โดยครั้งแรก
ครั้งแรกบ่นี่
โดย
อ๋อครั้งแรกที่ว่ามาถามเรื่องความรักกับน้องคุด
โดยแม่นแล้ว
อื
โดย
มอืมอืมอืม
อ่ะ สาวพินเอ้น้องแม่น้องปามี่ก็มารบกวนน้องเพิ่นหลายเด้เนาะ
นี่เจ้าก็ โดย
โดย กะ
กวนลาวลายก็กินขนมจนเบิดถุงหนึงก็ยังบ่แล้วอยู่จ้ะ
สิ <laughs>
หมดสองถุง
โดยแม่นแล้ว
<laughs>
ก็สิได้ลาเมื่อแหละพี่น้อง
อืม
โดย
โดยเพราะว่าเพิ่นกะเฮาก็มารบกวนเพิ่นหลายแหละเนาะ
อืม
โดย
ถือว่าค่อยคำลงแรงในฮอดเวลาอันสาวคุดสิกลับตาวคืนบ้าน
โดยสิไปเอางัวกลับบ้านแหละเนาะน้องเพิ่นก็เนาะ
โดย เออ
ค่อยค่ำยามแลงมาแล้วก็โยหาเอางัวเอาควายกลับเข้าในบ้านได้เนาะพี่น้อง
แม่น
โดย อ้าวสั้นเท่านี้แหละเนาะสิได้ลาเมื่อแหละเนาะน้องเนาะ
โดย โดย
โดยสบายดี
โดย สบายด
โดย
ี